เหรอ
คะ
น้องน้องบอกว่าน้องมันบอกว่าให้ follow หน่อยครับ
โฟโลคืออะไรคะ
ติดตามไง
อ๋อ follow
อยู่อยู่แถวไหนครับ
อยู่แถวตราดค่ะ
เออไกลนะเราอยู่กรุงเทพ
โอ้ยกรุงเทพไปบ่อยมาก
ถ้าถ้ามาแวะมาหาเราได้เลยปะ
เธออยู่แถวไหนอะ
เอออยู่ไกลดินแดงอ่ะ
อ๋อ
รู้จักว่า
รู้จักรู้จัก
พอไลน์ได้ไหม
จะทำอะไรเหรอ
ทักไปจีบไหม
<laughs> ถ้าเราไปเที่ยวหาถ้า ถ้าเราเข้าไปหาเธออะ เออเธอจะว่างงานเหรอ
ถ้าถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์ก็วางได้
แต่ถ้าเราไปอ่ะกลัวเธอจะว่าเราอ่ะ <laughs> ถ้าเราไปเราชอบชอบไปขอนอนที่บ้านนะ
เออ
<laughs> เธอจะว่าเราไหมอ่ะ
ได้เลยถ้ามา
เรากลัวเธอว่าเราเป็นผู้หญิงไม่ดี
ไม่ไม่เป็นไร ก็เธอมาหาเราก็ไม่เป็นไรหรอก
ห้องเธอมีที่นอนเหรอ
ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนี่เราอยู่แค่สองคนเอง
เอ้ยแต่ถ้าปะถ้ามีคนเยอะก็ไม่กล้าไปอายอ่ะแต่ถ้าอยู่กันแค่สองคนในห้องอ่ะไปกล้าไปอยู่
ต้องไป ไปนอนนะรีบลืม มาได้ไม่เป็นไรเราอยู่จากอยู่สองคนน่ะ
<laughs> เราอ่ะเป็นคนที่ไปกรุงเทพอ่ะเราไปทำอะไรรู้ไหม
ไม่ได้เรียนไม่ได้ ทำอะไรอะ
ไอ้นี่ไงเราเป็นนักกีฬางัดข้ออ่ะ <laughs> ถ้าเราไปอ่ะเราก็อาจจะแบบไปห้องเธอแล้วก็เราเราไปนอนห้องเธอได้ใช่ไหมค้างคืนอ่ะ
ได้ไม่เป็นไร
ไปนอนกับเธอแค่สองคนอะนะ
ได้ ไม่มีปัญหาแต่เราลองทำงานตีสามตีสี่นะ
อืม
เราเลิกงานประมาณบ่ายบ่ายโมงอะ
ไม่กลัวเธอไล่ดิ
ไม่ได้หรอกแค่มานอนสักสามเอออาทิตย์สองอาทิตย์ครึ่งเดือนนะ จะเป็นไร
ก็ เราไปขอน้องไม่ใช่เลยหรอกก็คือเราอาจจะไปงัดข้อเล่นกับเธอไงเราชอบแบบถ้ารู้จักใครก็ชอบไปหาแล้วก็เล่นงัดข้อ
นัดข้อแบบไหนไม่เข้าใจเลย
<laughs> ก็งัดข้อก็อย่างเงี้ยเป็นกีฬาแบบอย่างเงี้ยเธอก็คือแบบแบบงัดสมมติว่าเป็นเข็มใช่ป่ะแบบงัดอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ชนะ
ตก
ใครที่เป็นอย่างนี้ก็ชนะไงพี่ แบบ
อ๋อ
ใช่
งัดคอ ทำไมไม่เปิดแมสอะเป็นไรอะไม่สบาย
เออเปิดก็ได้ <laughs> ตอนแรกเขินไง ได้ได้
มันแข็ง
แต่ว่าไอแล้ว แล้วเธอ
เหมือน
แล้ว เธอแล้วแล้วเธอเป็นแบบเคยแบบงัดคอปะ
ยากครับ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเย็นนี้พี่การจะไลฟ์แกล้งคนในแอปไดโนเสาร์ตอนเวลาสองทุ่มเหมือนเดิมนะทุกคน ใครที่อยากจะดูก็ดาวน์โหลดแอปไดโนเสาร์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok โหลดเสร็จแล้วเข้าไปค้นหาพี่การในแอปไดโนเสาร์ ไอ ดี เบียร์ป๋องแล้วก็ติดตามรอเลยนะทุกคน